อ้าวกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราไปหาท่านอาจารย์
อาจารย์เอ่อธนกรสินเกษมค่ะ
แล้วเป็นไงครับวันนี้ไปหาอาจารย์เรา อาจารย์ฟ้าได้ความรู้กลับมาเยอะไหม
โอ้เยอะเยอะเลยค่ะเยอะมากเลยคืออาจารย์ได้สอนศาสตร์ตัวเลขต่างๆนะคะเป็นทั้งช่วยในการแก้เรื่องดวงแก้เรื่องกรรมค่ะ
อ๋อก็พอเสร็จสิ้นปุ๊บ ก็เลยถือโอกาสมาเพชรบุรีนี่ต้องมาวัดเขาบันไดอิฐ
ใช่ใช่
เพื่อมากราบขอพรต่อเนื่องจากกับหลวงพ่อแดงนะ
ค่ะ
อ่าใครมาที่นี่นะครับนี่จุดแรกเลยที่นี่เขาจะไม่ใช้ธูปเทียนกัน
ใช่ค่ะ
อ่าเราแค่บู
โลกร้อน
เราบูชาพวงมาลัย
ค่ะ
ตามศรัทธาแล้วก็ถ้าใครจะถวายชุดผ้าไตรก็ชุดละ
ชุดละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ่าถือว่าเป็นการสะสมบารมีอ้าวตอนนี้เรามีทั้งพวงมาลัยมีทั้งผ้าไตรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์ฟ้าเราขึ้นไปกราบขอพร
เหมือนกันนะคะทุกคน
อ่าหลวงพ่อแดงอ่า ตอนนี้ผมกับอาจารย์ฟ้าก็มากราบ ขอพรนะครับหลวงพ่อแดงซึ่งด้านหลังนี้จะเป็นสรีระของท่านซึ่งอยู่ใน หีบศพใบนี้
ค่ะ
ก็มีหลายคนสงสัยว่าทำไมสรีระสรีระของท่านถึง
ยังคงไว้
ยังคงไว้ที่นี่
ก็มี เอ่อทางทางวัดทางเจ้าหน้าที่นะคะเอ่อบอกว่า หลวงพ่อเคยเคยเคยบอกไว้สั่งไว้ว่าอย่าเผาหรืออย่าอะไรกับ
อย่าสลาย
อย่าสลายสลาย
สรีระเออ
สรีระของท่านเอ่อเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าสลายสรีระของท่านไปแล้วลิงที่นี่เยอะอะค่ะถ้าถ้าไม่มีแล้วก็จะทำให้เขามารื้อ
มารื้อสิ่งปลูกสร้าง
มารื้อสิ่งปลูกสร้างต่างๆจะทำให้ไม่ไม่ไม่ปกติดีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่มาของ ที่ต้องเอาคงไว้อย่างนี้ค่ะ
อ๋อนี่อันนี้ก็คือคำสั่งคำสั่งของหลวงพ่อก่อนที่ท่านจะ
ใช่
อ่า จะละสังขาร
จะละสังขาร
อ่ายังไงใครที่มาเพชรบุรีนะครับอย่าลืมครับมาแล้วมีโอกาสขึ้นมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐไหว้ตรงจุดนี้เสร็จนี่เดี๋ยวเราจะไปขอพรตรง
ที่ถ้ำอะค่ะ
อ่าตรงตรงปากถ้ำแล้วก็จุดที่สามนะถ้าจะขึ้นไปไหว้ขอพร
ข้างบน
องค์พระใหญ่
องค์พระใหญ่ใช่ค่ะ
รถขึ้นไปได้นะถามว่าทางชันไหมเมื่อกี้ถามแล้วว่า
ไม่ชันค่ะไม่ชันขึ้นไปได้สะดวกค่ะ
ทางไม่ชัน อ่ะตามนั้นเดี๋ยวเราจะไปขอพรตรงถ้ำกันนะ
ค่ะ
อ่าโอเคครับ
ไปค่ะทุกคนไปกันค่ะ